เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวตอนนี้เล่นเป็นอะไรครับดูเองครับดีหมอภูหมอภู เนี่ยกำลังจะถ่ายซีนถัดไปครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปดูนะครับว่า
พี่ปุ้ย หันไปยืดยืดให้เห็นก่อนแล้วค่อยหันไปหาเพื่อน
วิธีการ ทำ makeup artist นะครับนี่ที่นะปึ๊บ
เอามากล้องห้า สี่สามสอง
แปะหน้าแล้วยืดออกแปะหน้าแปะหน้ายืดยืด
เอามือแปะหน้ายืดออกมา
เร็วนี่นี่กัน ละครสั้นหนึ่งเรื่องนะครับก็คือเรื่องนี้เป็นละครแนวตั้งนะครับส่วนใหญ่และส่วนหนึ่งเลยสำคัญมากคือทีมงาน ทีมงานเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยรู้บทกันทุกคนนะครับแล้วก็ได้รายละเอียดเยอะมากและสูงมากแล้วซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีเสื้อผ้าหน้าผม art prop แสงเสียง ทำในหลายๆ